สวัสดีครับ อยู่กับหลุนชูโชคครับผมมื้อนี้หลุนชูโชคสิพามาเบิ่งสวนเกษตรแบบผสมผสาน ในความอุดมสมบูรณ์ ผ่านไปแค่ไม่ถึงหนึ่งปีนะครับผมปลูกได้ขนาดนี้มาเบิ่งความใส่ใจของลูกค้าเฮานะครับผมสำหรับงานขุดแปลงนี้ขุดคลองใส่ไก่นะครับ ที่เฮาเห็นอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับผมมาเบิ่งกันว่าเพิ่นปลูกอีหยังไปแหน่ครับเอาย่างตามมาครับผม โอ้เพิ่นแต่งบ้านได้งามแฮงนะครับผมไอ้เบิ่งบ้านนิดนึงนิดนึงแน่ชาวแวบมา เป็นบ้านสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักครับ เป็นทรงนอร์ดิกมินิมอลแล้วค่ะ เพิ่นปลูกของไว้หลายแฮงบ่ว่าสิเป็นอ่าดอกกุหลาบ ดอกดาวเรือง ดอกไม้เนาะเออเนาะเป็นดอกไม้ดีกว่าเป็นดอกไม้แล้วก็มีทั้งของกินนะครับผมมีทั้งสิ่งสวยงาม มีทั้งสิ่งที่สามารถกินได้นะครับผมมาย่างตามเขามาเรื่อยเบิ่งติล่ะ เปิดสวยมากเลยนะครับ นี่คือการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับบ่จำเป็นต้องไปคือผู้อื่นนะครับผมบ่จำเป็นต้องมีแบบแผน เฮ็ดในสิ่งที่เฮามักนะครับผมมักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นนะครับผมเบิ่ง ดอกไม้ กินได้ครับผมกินได้กินได้สวยงามด้วยนะครับผมนี่ ฝั่งพี้ก็สิมีบักพริกบักเขือเทศนะครับผมมีผักนะครับฝั่งนี้จะเป็นกะหล่ำ นี่ต้นหอมผักชีมีครบ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มี ครบ ทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ ในน้ำก็สิมีปลาหลายหลายนะครับผมนี่มีมีคุอย่างอีหลีครับ ตัวนี้บอกก่อนว่านะครับที่แปลงนี้บ่มีไฟฟ้านะครับผมเพิ่นใช้โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพลังงานนะครับผมมาเข้ามามีกระท่อมน้อยพร้อมแล้วก็เป็นบ้านเพิ่น ฝั่งพี่สิเป็นสวนครัวน้อยๆเพิ่นเอาย่างมาครับ ระวังตกเด้อ หันไปเบิ่งฝั่งพุ้นให้นำแหน่ ผักชีจีนกับใบตังโอหรือว่าใบขึ้นฉ่ายงามงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานมือกล้องย่างดีๆเด้อเดี๋ยวตก ฝากมาฟังพี่นะครับผมก็สิมี บักฮุ่งมีบักน้ำเต้า นะครับ มีกล้วยมีบัก บักหยังก็บักพร้าว บักม่วงนะครับครบวงจรเลยหันมาฟังพี่ตัวนี้เด็ดแฮง ชอบมากเลยนะครับผม ผักสลัด แปลงนี่สวยสวยนะครับปลูกไว้หมดซุอย่างเลยตัวพุ่นก็จะเป็นกะหล่ำดอกตัวนี้จะเป็นผักสลัดครับรอบล้อมไปด้วยของกินทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็อ้อมหมู่เฮาเห็นจะเป็นน้ำนะครับซ้ายขวาจะเป็นน้ำ นี่ตัวนี้คือสิ่งที่เพิ่นเอาไว้ถ้าหดน้ำ เรือนะครับผมนี่คือเรือ ไว้หดน้ำต้นไม้นะครับนี่ นี่สตาร์ทเครื่องงั้น อันนี้มันจุ่มน้ำอยู่มันก็สิดูดน้ำตัวนี้เฮาก็ลากย่างหดน้ำต้นไม้ได้ถือว่าเป็นตัวทุ่นแรงนะครับผมเป็นตัวทุ่นแรงผมกำลังแนมอยู่เครื่องแบบนี้ละเดี๋ยวจะเอาไปหดอยู่ของเจ้าของ เหมาะมากๆเลยนี่น้ำนะครับน้ำออกมาฝั่งนี้ก็สิเป็นน้ำน้ำเต็มเลยนะครับ โอ้ยมีหอดสะดุ้ง เพิ่นยกปลาขึ้นได้กินสบายๆเลยนะเนี่ยเฮาน่าจะไปอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ ไปฝั่งพุ่นก็สิเห็นใบไม้ต้นไม้เขียวๆงามๆนะครับดอกทานตะวันต้นกล้วยต้นบักพร้าวนะครับอ้อมไปฝั่งพุ่น มาข้างหลังฝั่งพี่ก็สิเห็นเป็นสวนเนาะหันหันมาฝั่งพี่เด้อแล้วก็จะมีแซนด์วิชขนมปังนะครับผมแซนด์วิชของป่า เป็นปลากินพืชก็สิมีแซนด์วิชตัวนั้นนะครับบ่ฝั่งพุ่นสิงามเลย โอ้ยบ้านสวนอยู่ผู้เดียวนะครับผมเป็นหม่องที่แห้งแล้งมาก่อนนะครับเราเพิ่นมาเฮ็ดให้มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้นี่คือเกษตรที่ตอบโจทย์พี่น้องนะครับที่เฮ็ดเกษตรแบบนี้เลยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเอาไปเป็นแบบอย่างขอบคุณพี่นกครับผมพิกัดแปลงนี้อยู่ที่อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาผู้ใดอยากมาเบิ่งนะครับผม ทักถามกันได้นะครับผมว่าการเริ่มต้นมันยากขนาดใดการจัดการน้ำการออกแบบพื้นที่หรือว่านะครับผมอุปสรรคสิ่งต่างๆเฮ็ดมาได้ขนาดนี้เจออีหยังแน่นะครับผมเจ้าของเพิ่นสิฮู้ดีกว่าผมอีกนะครับตัวนี้ผมมาเห็นตอนที่เพิ่นค่อนข้างจะไปได้สวยแล้วนะครับผมมาตั้งแต่ตอนแรกตอนแห้งๆแล้งๆบ่มีหยังเลยมีแต่ความไงง่องอย่างเดียวเลยเฮามาเริ่มขุดคลองผู้ใดเห็นก็แต่ว่าผีบ้ามาเฮ็ดนะครับผมแต่ว่าพอได้เกิดขึ้นแบบนี้ก็อยากมีคนมาเยี่ยมมายามมาฮอดก็ได้กินปลาได้เก็บผักได้เก็บบักพริกเก็บบักเขือเข้าไปฝากคนในบ้านนำแน่นะครับได้มานั่งจิบชาเย็นๆนะครับอยู่แถวๆนี้บรรยากาศยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่ดีแฮงนะครับยิ่งได้ช่วงนี้หน้าหนาวคนก็มาขอกางเต็นท์อยู่นี่นะครับจนเกิดเฟสสองที่อยู่ฝั่งพุ่นกำลังขุดอยู่นี่นะครับผมอ่ะไว้เบิ่งซ้ำนี้ซะก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดโคกหนองนานะครับผมฟ้าวลงมือเฮ็ดเด้อครับเด้อนะครับอย่าถ่าเวลาบ่เคยถ่าผู้ใดครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ